ตอนนี้เราก็จะได้เปลี่ยนเป็นคลาส4นั่นก็คือบิชอปนั่นเองนะครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจบแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่คือ EXP เด้งรัวๆเลยนะครับ สวัสดีครับ PIK PIKchannel ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 ครับผมสำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงการอัปเดต patch ใหม่ 2.0 ของเกม Ragnarok นะครับ แล้วก็มีอาชีพใหม่เข้ามา แล้วเราสามารถเลือกได้ 1 ตัวนะครับและ 1 อาชีพเท่านั้นที่เราจะมีตัวละครเลเวล 120 job 60 และเปลี่ยนเป็นคลาส 3 ได้ในทันทีนะครับ ID ละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้มี ผู้ชมขอมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่า วันที่ 2 ที่ทำการเปลี่ยนเป็น job คลาสที่ 4 เนี่ย มันมีวิธีการทำ quest ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปบอกว่า เราต้องกดตรงไหนเราถึงจะไปทำ quest ได้นะครับ แล้วก็เขาถามว่าหลังจากที่เปลี่ยนเป็นคลาส4แล้วเนี่ย เราจะดำเนินชีวิตในการเก็บเลเวลเก็บอะไรต่อไปยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปบอก ตอบคำถามให้ทั้งหมดเลย เริ่มจากการเปลี่ยนคลาส4ก่อนกันก่อนเลยดีกว่าครับ ก็หลังจากเราเริ่มเกมในวันที่ 2 มานะครับ หลังจาก re วันปุ๊บก็จะมี quest เด้งขึ้นมาทางด้านตาราง quest ด้านขวานี่นะครับ จะเป็น quest สีส้มๆนะครับ ซึ่งผมได้กดทำไปแล้ว เพราะว่าผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวไปถ้ามานั่งทำในคลิปเลยนะครับ ผมก็เลยทำมาก่อนแล้ว มันจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ ปลด limit level ของเรานะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยพอเราเป็น job 3คลาส3เนี่ย เลเวล120เนี่ย เราจะไม่สามารถอัพเพิ่มจาก 120 ได้นะครับ ก็เราต้องทำ quest นี้ก่อนเพื่อปลดล็อกเลเวล120 ให้มันขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็คือเราจะสามารถอัพเลเวลได้มากกว่า 120 นั่นเองนะครับ ถ้าเราทำ quest นี้นะครับ ก็หลังจากเราทำ quest นี้เสร็จเนี่ย นอกจากเราจะปลด quest ให้เราอัพเลเวลได้เกิน 120 แล้วเราจะได้เปลี่ยนเป็นคลาส4ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราได้เปลี่ยนเป็นคลาส4กันเลยดีกว่า แล้วตอนนี้เราก็ได้จบ quest ในการปลดล็อกเลเวลแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถอัพเลเวลได้เกิน 120 แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการทำ quest เพื่อไปเป็น job ที่ 4 นะครับ นี่มันจะมี quest ขึ้นมานี่เห็นไหมครับ ก็ก่อนหน้านี้ถ้าตอนที่เรายังไม่ทำ quest ปลด เลเวล 120 เนี่ย quest จะขึ้นมาเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับ ที่เหลือเราก็แค่กดแล้วก็ทำตามวิ่งตาม quest เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปทำ quest แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยน job ให้ดูเลยอ่ะตัดไปตอนที่เปลี่ยน job เลยดีกว่า แล้วผมก็ได้วิ่ง quest ของ quest ที่เอาไว้เปลี่ยนคลาส4จบเรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่ง quest ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะนานสำหรับบางคนนะครับครึ่งชั่วโมง ก็หลังจากที่เราวิ่ง quest เสร็จก็เราก็จะได้เปลี่ยนอาชีพนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากเปลี่ยนอาชีพของตัวพีซนะครับ ก็แต่ละอาชีพก็จะเปลี่ยนอาชีพ ในสถานที่แตกต่างกันไปนะครับ ตอนที่ผมเล่นนินจาก็ไม่ได้เปลี่ยนที่นี่นะ ไปเปลี่ยนอีกที่หนึ่ง รูปแบบการเปลี่ยนอาชีพก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาจะให้เราตอบนะครับ เจ้ายืนยันว่าคงแต่แรกไหม ใช่ ใช่ ก็จริงๆก็ตอบตกลงไปทั้งหมดเลยก็ได้ ตอนนี้เราก็จะได้เปลี่ยนเป็นคลาส4นั่นก็คือบิชอปนั่นเองนะครับ เรียบร้อย เท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นคลาสที่4 หรืออาชีพคลาส4ได้แล้วนะครับสำหรับตัวพีทเนี่ยคลาส4ก็คือจะเป็นบิชอปนะครับ นอกจากที่เราได้เปลี่ยนเป็นคลาส4แล้วเนี่ยเราจะได้หมวกมาอีก2ใบนะครับ นี่เลยเป็นหมวกที่บวกไอ้นี่ด้วยนะ Magic Damage 4% นะครับ ก็เป็นหมวกเฉพาะอาชีพของตัว Priest เลยนะ แต่เราเนี่ยเราเลือกจริงๆมันคือหมวกอันเดียวกันเนี่ยแหละ แต่เราสามารถเลือกใส่อันใดอันหนึ่งแล้วเอาไปฝากสมุดได้นะครับ แต่ผมว่าไอ้ผมยาวอันเนี้ยสวยดีใส่นี้ดีกว่า ส่วนอันนี้เราก็ฝากสมุดไปเพื่อได้รับ M Attack 3 นะครับ แล้วก็ Max HP อีก 30 นะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นคลาส4ได้ภายใน 2 วันนะครับ แค่เราวิ่ง quest ด้านขวานี้เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นคลาส4เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามว่าหลังจากเป็นคลาส4แล้วเนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ก็หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์รีวันในแต่ละวันนะครับ เราก็จะมี stamina เพิ่มขึ้น เพราะว่า stamina ของเราในการเก็บเลเวลเนี่ย ต่อวันจะมี 150 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวรองผมไม่ค่อยได้เอาไปฟาร์มนะ stamina สะสมมันเลยจะมีเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น ID หลักของแต่ละคนเนี่ย ทุกคนเลยเวลารีวันนะครับ เราจะมี stamina 150 นะครับ พอเรารีวันเสร็จสิ่งแรกที่เราควรทำคือ เรามาที่ map Salt Pond ตรงนี้นะครับ มาตรงไอตัวเครื่องเล่น เทปเครื่องเล่นแผ่นเสียงตรงนี้เลย มานั่งฟังเพลงนะครับ ครึ่งชั่วโมงเราจะได้ตัว stamina เพิ่มขึ้นอีก 30 นาทีนะครับ จาก 150 เป็น 180 นาทีนะครับและสามารถทำให้เราฟาร์มโดยที่ ไอ stamina เราไม่ขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 180 นาทีนะครับ ก็ได้มาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อย่าลืมมานั่งฟังเพลงกันทุกวันด้วยนะครับ ได้เพิ่มขึ้นอีกครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผม หลังจากที่เรานั่งฟังเพลงจนครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ได้ stamina เพิ่มมาเป็น 180 นาทีแล้วเนาะ ให้เรามาตรงที่ตัว Ecology ใช่ไหม Ecology ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น quest ในการลงดันแลบนะครับ ก็ให้เรามาลงที่ตัวนี้เลย 3 ครั้งนะครับ มันจะสามารถลงได้ 3 ครั้งต่อวันถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ กดเข้าไปแล้วเราก็กดหัวข้อแรกนะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่เลเวล 120 นี่เลย เพราะว่าตัวเราเกินเลเวล 120 แล้วเนาะ แล้วกดคำถ้าเป็นกดคันไอตัวกดเข้าดันเนี่ย ถ้าเราสร้างทีมเนี่ยเราจะไปได้คนเดียวนะครับ แต่ให้เรามากดที่ด้านขวานี้ มันจะไปจับคู่กับทีมคนอื่นนะครับ แล้วทำให้เราไปลงพร้อมกับคนอีก 5 คนนะครับ มันจะได้จบไวขึ้นนะครับ ไม่งั้นเราลงคนเดียวยิ่งเราเป็นพีทเนี่ย มันจะใช้เวลานานมากกว่าจะจบดันดันหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็กดพร้อมพร้อมพร้อมแล้วลงไปเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าหน้าตาในดันมันเป็นยังไงนะครับ มาถึงถ้าเราเป็นหัวตี้ให้เราวิ่งไปกดตรงเริ่มตรวจสอบนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมี monster ขึ้นมาให้เราตี เราก็ตีไปจน ไอคะแนนชั่วคราวขึ้นมาถึงครบ 300ปุ๊บมันก็จะจบการลงดัน 1 ครั้งนะครับ เป็นพีทก็จะตีได้ทีละตัวแบบนี้ครับ อีกอย่างผมอัพ skill พีทไม่ค่อยเป็นด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจบแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่คือ EXP เด้งรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จบดันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ของจาก dungeon มานะครับ เป็นพวกวัตถุดิบเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถเอาไปขายได้นะ แค่นี้เราก็จบ แล้วนะครับ 1 รอบนะครับ ก็ให้เรามาถ้าเราออกมาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราออกจากทีมเก่าก่อนนะ กดออกไป แล้วเราก็ทำแบบเดียวกันกับเมื่อกี้คือกดเข้าไป แล้วก็กด Monster Lab แล้วก็กดที่อันนี้ แล้วก็กดที่เข้าสู่ dungeon มันก็จะไปจับคู่ให้เรา 5 คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ส่งเราไปทำ quest แบบเดิมแบบเมื่อกี้เลย ให้เรามาลงแบบเนี้ย3 ครั้งนะครับ เพราะว่าลงแบบเนี้ยครั้งหนึ่งมันจะใช้ stamina ประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ลง 3 ครั้งมันก็จะอยู่ที่ 90 นาที เราก็จะเหลือ stamina ถ้าเกิดเราฟังเพลงมา ถ้าเราฟังเพลงมาเราจะมี 180 ใช่ไหมเราใช้ไป 90 เราก็จะเหลืออีก 90 นะครับ หลังจากที่เราเหลือ 90 เนี่ยให้เราไปฟาร์มนะครับ map ที่ผมจะแนะนำให้ไปฟาร์มนะครับ นั่นก็คือ map ไอตัวลั่วหยางนะครับ อ้าว แต่ผมยังไม่ได้ปลดซะด้วยสิ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปที่ ID หลักผมดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้ามานั่งทำ quest ไปปลดลั่วหยางเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลา เดี๋ยวไปดูที่ตัวหลักผมดีกว่านะครับ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันใน ID หลักของผมแล้วนะครับ ID Ninja นะครับ สำหรับ map ที่ผมจะแนะนำให้ไปเก็บเลเวลในช่วงแรกนะครับ นั่นก็คือ map Wasteland นะครับ และตัว map Wasteland เนี่ยจะอยู่ใน arena ของ เมืองลั่วหยางนะครับสำหรับวิธีการไปเมืองลั่วหยางนะครับ ถ้าเราทำ quest ทางด้านซ้ายเนี่ย มันจะมีหลายๆ quest เลยนะครับ ถ้าเราทำครบหมดทุก quest เนี่ยมันจะมี quest หนึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า quest ไหนนะครับ มันจะ warp เราไปที่เมืองลั่วหยางโดยที่เราไม่ต้องเดินไปนะครับ ก็หลังจากที่เราไปถึงเมืองลั่วหยางแล้วเนี่ย เราก็อย่าลืมคุยกับคาฟ้าเพื่อเปิดเป็นจุด warp ไว้นะครับ เราจะได้สามารถ teleport ไปที่เมืองลั่วหยางได้นะครับ แล้วก็ map ที่ผมจะแนะนำให้ไปเก็บเลเวลอย่างที่ผมบอก Wasteland นะครับ จะเป็นใน map นี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วเราก็มาถึง map Wasteland กันแล้วนะครับสำหรับ map Wasteland นะครับ ก็จะเป็น ตัวละคร เอ้ยเป็น monster อย่างที่เราเห็นเลยก็จะมีเป็น Maple Wormtail แล้วก็จะมี Creamy นะครับ แล้วก็โอ้แล้วบอสบอสบอสอย่าเผลอไปตีมันนะตายเอาง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโคโบแล้วก็มีตัวดอกทานตะวันนะครับ ก็ตัวที่ผมจะแนะนำให้เก็บเลเวลในช่วงแรก เพราะว่ามันน่าจะฆ่าง่ายที่สุดก็จะเป็นตัว Maple Wormtail นะครับ มันเป็น monster ธาตุดิน ซึ่งเราสามารถกดธาตุไฟตีได้นะครับเดี๋ยวผมลองตีให้ดู Maple Wormtail นี่นะครับ เราจะสามารถทำ one hit kill ได้ง่ายนะครับ ถ้าเราฆ่า Maple Wormtail เนี่ยมันตายง่ายนะครับทำให้เราเก็บเลเวลง่ายนะครับ ก็เราก็สามารถอยู่ตรงนี้ฟาร์มได้จนถึง stamina 180 นาทีเลยนะครับ แล้วเราค่อยไปทำอย่างอื่นนะ ก็เดี๋ยวผมจะขออธิบายสาเหตุก่อนว่าทำไมเราในช่วงแรกเราจึงต้องมาฟาร์มใน map Wasteland นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวขอหนีไอ้ตัวนี้ก่อนมันตีเราจังเลย นี่เนี่ย สาเหตุที่เราต้องมาฟาร์มใน map Wasteland นะครับ เพราะว่าตัว map Wasteland เนี่ยมันจะ drop ของที่เอามาอัพต้นไม้นะครับ นี่ เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับ ก็จะเป็นหัวกะโหลกอันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นผงทอง แล้วก็จะเป็นไอตัว Maple Color อาจิตัวนี้นะครับ มันจะใช้อัพตัว ต้นไม้ใน map ของ Wasteland อันนี้นะครับ ถ้าเราทำ quest ของเมืองไอ map Wasteland เนี่ยจนหมดนะครับ ต้นไม้เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นไข่นะครับ พอเราทำ quest จนจบเนี่ย มันจะงอกมาเป็นต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถมาอัพ ตัว ต้นไม้ได้นะครับ เนี่ยมันจะมี status มี skill หลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราโจมตีมอนในเมืองใน map Wasteland แรงขึ้น แล้วก็ drop ตัวกระโหลกมากขึ้น drop ผงมากขึ้น drop ตัว rune ตัวนี้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับตัววิธีการอัพต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ดีกว่า อันนี้ก็มาบอกเหตุผลคร่าวๆว่าทำไมเราต้องตีตัว เก็บเลเวลใน map Wasteland ในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ทำไมเราต้องอัพต้นไม้พวกนี้ใช่ไหม ต้นไม้พวกเนี้ยมันจะทำให้เราได้ ไอตัวจำนวน นาฬิกาทรายตัวนี้มาต่อวันมากขึ้นนะครับ โดยการที่เราอัพพวกต้นไอตัวกิ่งต้นไม้พวกเนี้ยมันจะมีบอกอยู่นะนี่ เนี่ยมันจะมีบอกในอันไหนวะ อันนี้ได้ job มากขึ้นน่าอันนี้นะ ก็เราจะได้ time quicksand ก็คือนาฬิกาทรายนะ เพิ่มจากภารกิจผจญภัย Wasteland เพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ ก็คือ 500 เพิ่มอีก 15%มันจะมีหลายอันเลยที่เราต้องอัพอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปแยกให้นะครับ กับการวิธีการอัพตัวต้นไม้นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาดูว่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วนาฬิกาทรายเราจะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นคลาส4นะครับ ตัวนาฬิกาทรายเนี่ยมันจะใช้อัพ skill ของตัวอาชีพคลาส4นะครับ มันจะไม่ได้ใช้เป็น skill point นะ ไม่ใช่ใช้ skill point ของตัว job นะ แต่ว่าจะใช้เป็นตัวนาฬิกาทรายในการอัพนะครับ แต่ละอาชีพในตัว skill ในนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็น skill ของคลาสนินจาของผมนะครับ โดยไอนาฬิกาทรายเนี่ยจะเพิ่มก็ต่อเมื่อเรามาทำ quest ไอตัวผจญภัยในเมือง Wasteland นี่นะครับ แล้วก็ได้จาก กิจกรรมได้จากการใช้ของซื้อมาอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกด้วยว่าวิธีการหานาฬิกาทรายเนี่ยมันหาได้ยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นไปก่อนว่าทำไม ผมถึงแนะนำให้มาฟาร์ม map Wasteland ในช่วงแรกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราฟาร์ม map Wasteland จนเราสามารถอัพ skill ของตัวต้นไม้เนี่ยเต็มทุกกิ่งแล้วนะครับ ต้นไม้เต็มทุกกิ่งแล้ว แล้วก็ทำจนตัว skill ของคลาส4เนี่ย เต็มทุกอันแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องมาฟาร์มที่ map Wasteland แล้วเราจะไปฟาร์ม map ไหนก็ได้จะไป ฟาร์มล่าการ์ดม้าดำฟาร์มล่าการ์ดอะไรมาขายมันก็แล้วแต่เราแล้วครับ แต่ช่วงแรกเนี่ยเราต้องมาฟาร์มที่ map Wasteland นี้ก่อนนะครับ เพื่ออัพต้นไม้กับอัพ skill ของคลาส4ให้เต็มนะครับ หลังจากที่เราฟาร์มจน stamina เราเต็มแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มานั่งไล่ทำ quest นะครับ จะเป็น quest ทางขวามือเนี่ยไล่ทำให้หมดก็ได้ หรือว่าเราจะไปทำ quest เขียว quest ฟ้าที่เป็นรูป question mark เนี่ยครับ ใน map นี้ไม่มีนะถ้าจะไปอยู่ตาม pond ตามเมืองต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็น quest ย่อยอยู่ เราไปไล่ทำได้นะครับ มันก็จะสามารถอัพเลเวล rank นักผจญภัยของเราได้นะครับ แล้วก็อีก quest หนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใน patch 2.0 นะครับ และผมก็แนะนำให้ทุกคนทำอย่าได้พลาดนะครับ เพราะว่ามันแจกของเยอะมากนะครับ นั่นก็คือสมุดตรงด้านนี้ สมุดตรงด้านนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น quest 21 วันนะครับ โดยแต่ละวันเนี่ยจะมีของรางวัลแจกกับจำนวน quest เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อย่างวันแรกเนี่ยจะมี 1 2 3 4 5 6 7 quest นะครับ แล้วแต่ละอันเนี่ยแจกของค่อนข้างดีนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยเราเป็นเหรียญแมวสีชมพูมันสามารถเอาไปสุ่มตู้กาชาขวาล่างพรได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสีฟ้าอันนี้สุ่มกาชาล่างซ้ายได้นะครับ ก็ไปเอาไปสุ่มเกลือกันได้นะครับ แล้วแต่ของแต่ละอย่างเนี่ยก็ drop มาเราได้ใช้งานทั้งนั้นนะครับ ไอตัว hot dish นี่ก็จะได้ใช้งานนะครับไออันนี้ก็ เอาไว้จ้างแมวได้นะครับ แล้วนอกจากเราจะได้ของรางวัลจากตัว quest ในแต่ละอันที่เราทำนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลพิเศษจากการ up level ตัว Grow Index ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ quest หนึ่งเนี่ย ตัวต้นไอใบไม้ตรงเนี้ยมันก็จะมีแสงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาเต็มตรงนี้ก็จะเพิ่มเป็น1เลเวลนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมด 20 เลเวล ในแต่ละเลเวลนะครับ ไล่ตั้งแต่อันแรกเลยนะ มันจะ drop มาเป็นใบเลือก อุปกรณ์นะครับ อันนี้จะเป็นเลือกอาวุธ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอาวุธของอาชีพไหนนะครับ แต่ส่วนมากเราก็ต้องเลือกที่เป็นอาชีพของเราเนาะ ก็ตัวอาชีพนินจาเนี่ยจะแบ่งเป็นอาชีพสายกายภาพกับสายเวทนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็นสาย AA หรือสายโจมตีธรรมดา ผมก็จะเลือกเป็นสายโจมตีกายภาพมานะครับ ก็จะเลือกดาบมานะ แล้วในเลเวล2เนี่ยก็จะเป็น เลือกเครื่องประดับนะครับ เลือกเครื่องประดับเนี่ยก็จะแบ่งอีกเป็นสายกายภาพกับสายเวทเหมือนกันนะครับ เราเล่นสายไหนก็ควรเลือกสายนั้นนะครับ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยก็จะมี up level ตัว เกราะ up level ตัวดาบ ก็จะ drop เป็นแล้วก็จะมีแจกเป็นรองเท้ามีสล็อตสามารถใส่การ์ดได้อะไรพวกนี้นะครับ คือต้องทำให้ครบนะ เพราะรางวัลแต่ละอันเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าไอ อุปกรณ์ที่ผมเลือกมาจากไอใบเลือกพวกนี้มันหน้าตาเป็นยังไง และมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ ดาบที่ผมเลือกมาจากตัวใบเลือกอันนั้นนะครับ เป็นดาบกายภาพอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ไม่ใช่ของขี้เหร่นะครับนี่ เพิ่มมีพลังโจมตีถึง 297 นะครับ บวก strength 6 VIT 6 และ Attack อีก 10%เลยนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ skill เนี่ยจะลดการใช้ SP ถึง 10%นะครับ เจาะเกราะไปอีก 5% คิ 5 แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นอีก 5%ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เฉพาะที่จะใช้ใน map Wasteland กับตัว Breath of Wind นะครับ ก็จะเป็น จะลดเวลาไล่ 30%นะครับ กับเมื่อใช้ skill จะลดการใช้ skill ลงใช้ SP ในการใช้ skill ลงไปอีก 30%นะครับ และบวกคีอีก 20%นะครับ ถ้าเราอยู่ใน map Wasteland เนี่ยเราจะตีคีบ่อยมากเลยนะ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เราจะสามารถตี monster ใน map เนี่ย นั่นก็คือตัว Mabel Wormtail กับตัวเวไออะไรเนี่ย Wyness Kimi แรงขึ้นอีก 100%เลยนะครับ ก็ที่ผมแนะนำให้มาเก็บเลเวลใน map Wasteland นะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาแจกในช่วงต้นเกมเนี่ย มันส่งผลกับ monster ใน map Wasteland ด้วยนะ เนี่ยชิ้นอื่นก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม เพิ่ม damage 20%เพิ่ม damage 100%เนี่ยครับ คือถ้าเรามาฟาร์มใน map เนี่ยเราสามารถ one hit kill ง่าย แล้วก็เก็บเลเวลได้เร็วด้วยนะครับ แล้วเรายังได้อัพ skill ของตัวคลาส4กับตัวต้นไม้ไปด้วยในตัวนะครับ ก็มาดูที่เครื่องประดับบ้างที่ผมเลือกมา นี่นะครับ เทียบกับเครื่องประดับที่ผมซื้อมานะ คือ option ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ option ไม่หนักไปทางในด้านดีด้วยซ้ำแต่มันอาจจะใช้ได้ดีในเฉพาะใน map ของ Wasteland นะครับ มันก็จะไม่ได้ all around ไปได้ทั่วนะครับ แต่ในช่วงแรกที่เราต้องมาเก็บเลเวลใน Wasteland เนี่ย ของพวกเนี้ยคือเป็นของที่ดีมากๆเลยนะครับ ครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ แนะนำวิธีการเปลี่ยนคลาส4ในวันที่2นะครับ กับหลังจากเปลี่ยนคลาส4แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 นะครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย